สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมเที่ยวกินไปกับท๊อปอยู่นะครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่หกครับ เรายังอยู่ที่ลาวอยู่นะครับ คลิปนี้ต่อจาก อี พี ที่ห้าครับ หลังจากที่ท๊อปเดินทางมาถึงเมืองหลวงพระบางครับ ท๊อปนั่งรถตู้มาจากเมืองวังเวียงครับ แล้วก็มาที่เมืองหลวงพระบางครับ ใช้เวลาเกือบเจ็ดชั่วโมงครับ พอมาถึงที่เมืองหลวงพระบางนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ ท๊อปก็ไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลยครับผม ก็เลยมีเวลาเพียงน้อยนิดครับ ก็เพราะว่าจากที่เรา อ่า ไม่มีตั๋วรถไฟมานั่นเองนะครับ ก็เลยเสียเวลาครับ แผนก็จะเปลี่ยนหน่อยครับ ก็เลยต้องมีเวลานิดเดียวก็เลยต้องมาที่ตลาดมืดครับผมสำหรับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นตลาดมืดนะครับที่ อ่า เมืองหลวงพระบางครับ ก็กำพ่อค้าแม่ขายนะครับ ก็กำลังจะตั้งร้านกันพอดีเลยนะครับ ก็ผมก็เดินมาจากโรงแรมนะครับ ที่ อ่า คืนนี้นะครับ ท๊อปนอนที่โรงแรมสุภัตราครับผม พอหลังจากเช็คอินโรงแรมเรียบร้อยนะครับ ก็เดินมานะครับ เดินมาจากโรงแรมนะครับ จริงๆที่โรงแรมก็มีรถรับส่งนะครับ แต่ว่าผมก็เดินมาจากที่โรงแรมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะครับ ก็ของก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ จากที่หลายปีที่ที่ท๊อปเคยมานะครับ ตอนนี้ก็ยัง อ่า ของขายเนี่ยก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมครับ ในส่วนของราคาก็มีการแบบปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แต่พูดถึงเรื่องสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆก็ของที่มีคุณภาพนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานแฮนด์เมดมากกว่าครับ เสื้อผ้านะครับ เป็นผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้า อ่า เครื่องประดับนะครับ ของกินนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเงินนะครับก็จะมีรองเท้า มีกระเป๋าผ้านะครับ จริงๆของเยอะนะครับ ตอนนี้ที่ผมมานะครับ คือคนไทยเยอะมากครับ เดินไปไหนก็จะเจอแต่คนไทยทั้งนั้นเลยครับ ผมตอนแรกผมว่าจะรีบมาให้ทัน แล้วจะขึ้นไปที่วัดพระธาตุภูสีครับ แต่ก็ไม่ทันครับ เพราะว่าปิดก่อนครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวนะครับ ของเมืองหลวงพระบางครับ ก็แอบเสียดายอยู่ครับ เพราะว่าไม่ทันจริงๆครับ เพราะว่าผมช้าที่รถตู้ เพราะว่านั่งรถตู้มาก็เที่ยวสุดท้ายแล้ว แต่ยังดีที่มีรถมาถึงเมืองหลวงพระบางครับ เพราะว่า อ่า อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะเดินทาง คือพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมก็จะเดินทางไปที่เมืองอุดมไซนะครับ หรือที่นี่เขาเรียกกันว่าไปที่เมืองไซนั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันที่มานะครับ เจออุปสรรคทุกวันต้องมารอลุ้นนะครับ ว่าพรุ่งนี้ผมจะมีอุปสรรคอีกไหมนะครับ อันนี้ก็เดินชม อ่า สินค้าไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆผมก็ได้ของติดไม้ติดมือมาอยู่นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนชมนะครับ ผมก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจจะเดินเร็วไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าผมเดินเกะกะ อ่า ท่านอื่นเขาอะนะครับ ผมก็เลยอาจจะเดินเร็วไปหน่อย แต่บางช่วงบางจังหวะที่ไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเดิน อ่า ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ การวางขายสินค้า อ่า ในตลาดมืดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่พื้นสะอาดนะครับ แล้วก็ อ่า คนขายก็น่ารักครับผม ราคาที่นี่ต่อรองได้นะครับ ผมซื้อของเนี่ย ที่เนี่ย จริงๆผมลองต่อดูก็ ก็ต่อได้เยอะนะ ราคาสินค้าก็ไม่ได้แพงครับ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ อย่างเครื่องเงินบางชิ้นก็ประมาณ ร้อยสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีครับ แบบถูกๆก็มีครับ สินค้าไม่ได้แพงครับผม พูดง่ายๆว่าเงินแสนกีบมีทอนนะครับ สินค้าครับ ไม่ได้แพงมากครับ เรทเงินตอนที่ผมไปอยู่ที่สี่ อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม บางท่านก็จะสงสัยว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปตอนที่แลกเงินให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่แลกเงินผมไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนึงนะครับ ว่าแลกเงินยังไงให้ได้เยอะนะครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ ทางขึ้นไป อ่า วัดพระธาตุภูสีนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นวัดนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองหลวงพระบางเลยจริงๆนะครับ ทุกคนถ้ามาเมืองหลวงพระบางต้องมาที่นี่นะครับ ทุกคนต้องได้มาที่นี่นะครับ ถ้ามาเมืองหลวงพระบาง จริงๆผมเคยมาที่เนี่ยประมาณ ผมมาที่นี่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนี่แหละ แต่เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วด้วย ประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วด้วยครับ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก อ่า อดีตเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ก็ แต่ตอนนี้คนนักท่องเที่ยวเยอะครับ นักท่องเที่ยวเยอะจริง คนไทยเยอะจริงครับ อันนี้ก็วิวโดยรอบนะครับ ของตลาดมืดครับผม ก็จะประมาณนี้ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินลงมา มาเดินดูสินค้าต่อนะครับ เดินจนทั่วนะครับ ก็สินค้าก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แต่ที่เยอะสุดก็คือจะเป็นเสื้อผ้าครับ เป็นเสื้อผ้าจะ จะค่อนข้างเยอะครับผมที่ผมแลกเงินนะครับ ถามว่าแลกเงินยังไงให้ได้เยอะนะครับ ผมจะไม่แลกที่แบงค์นะครับ ถ้าแลกที่แบงค์คือเรทเงิน เรทเงินเขาก็จะแบบได้ตามเรทที่เขากำหนดมานะครับ แต่ผมจะแลกกับคนนะครับ ทั่วไปนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการเงินบาทอยู่นะครับ ก็พอเอาเงินบาทไปแลกจะได้มากกว่าเรทที่ธนาคารกำหนดอีกนะครับ นี้อัน อันนี้คือโดยส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมแลกมา บาง บางคนที่ผมไปแลกผมได้ อ่า ห้า ห้าร้อยสิบ ก็มีครับ มีวันหนึ่งที่ผมจะไปแลกที่แบงก์ก็ได้อยู่ที่ สี่หนึ่งศูนย์ ครับ แต่พอแลกกับ คนทั่วไปก็ได้ สี่ สี่เก้า อย่างเงี้ยครับ สี่เก้าศูนย์ อย่างเงี้ยครับ คือได้เยอะกว่าแบงก์อีกครับ หรือว่าถ้าจะซื้อของจริงๆแล้วเงินบาทเขาก็รับนะครับ แต่ก่อนที่จะ อ่าซื้อนะครับ สมมติว่าถ้าเรามีเงินกีบกับเงินบาทอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ต้องถามเขาก่อนนะครับว่าเขาคิดเรทเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรทเงินมัน มัน มัน มันดีกว่าขณะที่แลก แล้วก็ใช้เงินบาท แต่ถ้าเรทมันแบบ ถูกกว่าอะไรตอนที่เราแลกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้เงินกีบครับ เราก็จะประหยัดเงินเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใช้เงินบาทเงินกีบที่สปป.ลาวนะครับ
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
จริงๆผมเองก็อยากได้หลายอย่างนะครับที่เดินๆดูอะครับแต่ว่าก็เวลาที่จะเอากลับมาไทยเนี่ยบางอย่างก็บอกเลยว่าลำบากบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะเอาข้ามกลับมาไทยได้ก็มีนะครับก็ถ้าจะซื้ออะไรก็ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอันอันไหนที่แบบเขาห้ามอ่านำเข้าไทยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีด้วยนะครับ แต่ที่อ่าตลาดมืดนะครับตรงนี้นะครับก็สินค้าที่ที่พูดถึงว่าถ้าเราซื้อแล้วอะครับก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับสามารถนำเข้าไทยได้หมดครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเองอะผมผมไปแบบอ่าผมไม่สะดวกจริงๆผมก็อยากได้หลายอย่างแต่ถ้าผมซื้อแล้วผมต้องเดินทางต่ออะครับไปไปที่เมืองไซอีกอะครับแล้วอาจจะไม่สะดวกกับกับการที่จะหิ้วของแบบเยอะพะรุงพะรังอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรถไฟนะครับ ไปที่เมืองไซครับ ตอนนี้ผมก็เดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวครับ เดี๋ยวจะไปเดินไปดูตรงโซนอาหารครับ ที่มี อ่า ที่มีแปลกตาใหม่ขึ้นมานะครับ จาก จากครั้งที่ผมมานะครับ ก็จะมีโซนอาหารนะครับ ที่เขาทำขึ้นมาใหม่ ที่เขาทำ ไม่ใช่ทำขึ้นใหม่ ทำขึ้นมาแปลกแบบ คือแบบใหญ่กว่าเดิมมาครับ คือแบบใหญ่กว่าเดิม คือแบบมาตรฐานกว่าเดิมครับ
น้อย น้อยมาที่น้อย ไม่ม่วน
ตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปตรงที่โซนอาหารนะครับ อาหารเยอะนะครับ ของกินเยอะมากครับ ถ้าเรามาเดินด้วยความหิวนะครับ เราก็จะอยากกินแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าตรงโซนอาหารนี้ใหญ่จริงๆครับ ของกินเยอะมาก ร้านค้าเยอะมากครับ แล้วก็ ก็อร่อยนะครับ ก็ทุ- ก็ ก็ ก็โอเคครับ ราคาก็ไม่ได้สูงด้วยครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับโต๊ะที่เขาจัดไว้ให้นะครับ เราก็สามารถนั่งได้นะครับ แล้วก็สั่งอาหารนะครับ แล้ว แล้วก็ อ่า ถือไปนั่งทานตรงโต๊ะได้นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็สั่งทานได้เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่นั่งทานเบียร์อะไรอย่างเงี้ย ทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ ดื่มเบียร์ทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ เดี๋ยว อ่า ติดตามชมกันต่อใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ